สวัสดีครับ วันนี้ครับ พบกับเมนูข้าวห่อไข่ครับ น่ากินมากๆเลยครับ ฝีมือคุณแม่บ้านเช่นเคยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ น่าอร่อยมากเลยครับ กินกับซอสพริกนะครับ อร่อยเข้ากันครับ <laughs> มาครับ เนี่ยใส่ลงไปเนี่ยด้านในก็จะเป็นข้าวผัดครับฉ่ำๆเลยร้อนๆครับ น่ากินมากเลย มาลองชิมดูก่อนนะครับ เป็นไงบ้าง <laughs> อร่อยมากเลยครับ กินกับซอสพริกอร่อยเข้ากันครับ ทานร้อนๆครับทำเสร็จใหม่ร้อนๆอร่อยมากเลยครับ โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับเมนูข้าวห่อไข่ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หากกินมูมมามไม่สุภาพก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ